ไวน์แดงเนี่ย
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
หาได้ได้
พูดไปเรื่อยๆครับ
ครับ
พี่พูดไปเรื่อย
ทีนี้ เขาก็ไปค้นพบว่าในไวน์แดงมันมี resveratrol อยู่ ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันมีอยู่ในไหนมั่ง มันก็มีอยู่ในองุ่นแดงอะ ไวน์แดงอะที่เราเขาบอกว่ากินไวน์แดงแล้วไม่เป็นโรคหัวใจเขาเพราะไอ้ตัวนี้แหละ
อืม
ทีนี้ของไทยมีที่ไหนมั่ง มีเยอะที่สุดในมันเบอรี่
อืม
ทีนี้มันเบอรี่มันเป็นผลไม้ แล้วเราจะกินให้มันเข้มข้นกินยังไง มันก็จะต้องเอามาทำแห้ง ที่ถ้าไปตากแดดไปอบไปอะไรต่างๆเนี่ย ไอสาร resveratrol พวก โพลีฟีนอลพวกฟลาโวนอยด์ พวกวิตามินมันหายหมด ทีนี้ผมมีเทคโนโลยี ที่ทำแห้งแบบไม่ใช่ความร้อน สารพวกนี้เลยอยู่ครบ กินเข้าไปมีผลแน่นอนแล้วกล้าท้าพิสูจน์ทุกคน มะเร็งความดันเบาหวานหัวใจโรคตับโรคไต ดีขึ้นหมดเลย มันใช้ทางการแพทย์นะ
อืม
ในการที่จะเทียบผลกัน ไม่ใช่พูดด้วยปาก ก่อนกินก็ไปตรวจได้เลยว่าคุณมีโรคอะไรมั่ง โรคตับโรคไตโรคหลอดเลือดสมองโรคอะไรต่างๆเนี่ย กินเข้าไปแล้วภายใน2 เดือนนี้ดีขึ้นทุกคน ผลออกมา ก็แสดงว่า มันจัดการโรค NCD ได้ โดยเฉพาะคนที่เป็นมะเร็งนะ ที่กำลังให้คีโมเนี่ย ถ้ากินตัวนี้ควบเข้าไปเนี่ยเขาจะหายทรมานไป 80%
อืม
อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ ก็ทำมา 4-5 ปีแล้วก็มั่นใจถึงจะมาทำตลาด
อืม ตอนนี้เวลากินกินยังไง
คือ
ก่อนอาหาร
ถ้าเป็นมะเร็งนะต้องเช้า 4 4 32 เม็ดอ่ะ3 เวลา
ๆอืม
แล้วก็ถ้าเป็นหนักๆหน่อยนะที่ไม่ถึงขั้นต้นขั้นอย่างพวกไตเสื่อมเนี่ยนะ เกือบจะฟอกไตเนี่ย เดือนแรกก็กินสัก8 เม็ด
อืม
พอไตดีขึ้นก็เลี้ยงไป
8 เม็ดต่
วันละ4 เม็ด ต่อครั้งต่อวัน
อวัน ต่อวัน8 เม็ด
ครับเดือนแรกนะ เดือนที่2ก็ พอไตดีขึ้นเราก็เลี้ยงไป
อืม
พอกินมากมันก็เปลืองเงิน
อืม
มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายหรอกแลกกับเราต้องไปฟอกไตเนี่ย
อืม
แล้วไม่ทรมานด้วย เร็วที่สุดก็คือ น้ำตาลความดันเนี่ยลงเร็วมากนะฮะภายใน1
อืมอืม
อาทิตย์เนี่ยเห็นผลเลย